พยายามที่นอนแต่เว้นแล้วก็ตื่น
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อที่เข้ามาชมคลิปยายสลวยขนมนางเล็กจ้า
เนาะ ต้องเฮ็ดงานประจำ สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง น้ำตาล ส้มใส่น้ำตาลเลย พยายามที่นอนแต่เว้นแล้วก็ตื่น ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บพี่น้อง สว่างตาเลย ตาสว่าง
ต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก สุกเต็ม ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ หลายๆจ้ะ
เนาะ ต้องเฮ็ดงานประจำ สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง ต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก หลาย ใส่น้ำ น้ำปลา เบิ่งคลิปหมู่ ตอบคอมเมนต์ อยากกินยามใดก็ได้ สุกเต็มต้นอยู่ สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง สุกเต็ม น้ำตาล ส้มใส่น้ำตาลเลย หลาย ใส่น้ำปลา ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก
แซ่บพี่น้อง สว่างตาเลย ตาสว่าง
พยายามที่นอนแต่เว็นแล้วก็ตื่น ต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก ตื่น ตี 3ตี 4เบิ่งคลิปเพื่อนๆพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง กินส้ม แต่เฮ็ดคลิปมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหั้งนอนแต่เว็นอยู่แต่ว่าหั้ง เป็นละพี่น้อง เครื่องถ้วย
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อที่เข้ามาชมคลิปยายสลวยขนมนางเล็กจ้า ขอบคุณ หลายๆจ้า
พยายามสินอนแต่เว็นแล้วก็ตื่น ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ หลายๆจ้า
ต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง น้ำตาล ส้มใส่น้ำตาลเลยล่ะเนาะ ต้องเฮ็ดงานประจำ
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อที่เข้ามาชมคลิปยายสลวยขนมนางเล็กจ้า
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินส้มพี่น้อง ต้นเลยพี่น้องเอ้ย สับปะรดกำลังสุก หลาย ใส่น้ำ ตื่น ตี 3 ตี 4 เบิ่งคลิปเพื่อนๆพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง สว่างตาเลย ตาสว่าง ขอบคุณหลายๆจ้ะ
หลาย ใส่น้ำ
แซ่บ